ทุกคนบอกว่าถั่วมีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ ความจริงอันน่าตกใจที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาคือ หลังอายุ หกสิบ ปีถั่วบางชนิด ที่ได้รับความนิยมที่สุด ในครัวของคุณอาจกำลังเร่งการเสื่อมถอยของความจำทำให้ความคิดของคุณขุ่นมัวสมองเกิดภาวะอักเสบ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์อย่างมาก และที่แย่ที่สุดคือผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักกินถั่วเหล่านี้ทุกวัน โดยคิดว่ากำลังทำสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ สมองของตนเองผมดรปรเมศได้ใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ ปีในการช่วยเหลือผู้สูงอายุทั้งชาย และหญิงให้ปกป้องความทรงจำความเฉียบ คมทางจิตใจและยังคงเป็นตัวของตัวเองได้ผมเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอาหารที่ถูกต้องสามารถรักษาจิตใจไว้ได้ ในขณะที่อาหารที่ไม่ถูกต้องกลับค่อยๆขโมยมันไปอย่างเงียบๆจะเป็นอย่างไร ถ้าผมบอกคุณว่ามีถั่วสี่ชนิด ที่ช่วยปกป้องเซลล์ประสาทลดการอักเสบ ในสมองปรับปรุงความจำ และแม้กระทั่งช่วยทำความสะอาดคราบโปรตีนที่ก่อให้เกิดโรคอัลไซเมอร์อย่างไรก็ตามแทบไม่มีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปคนไหนกินถั่วเหล่านี้ เป็นประจำเลยในขณะเดียวกัน ก็มีถั่วอีกสี่ชนิดที่ถูกโฆษณาว่ามีประโยชน์แต่กลับกำลังก่อให้เกิดการอักเสบอย่างเงียบๆเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดและทำให้สมองของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงคุณสมควรที่จะรู้ถึงความแตกต่าง ในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายถึงถั่วทั้ง แปด ชนิด สี่ ชนิดที่คุณควรเลือกกินทุกวันและ สี่ ชนิดที่คุณไม่ควรกินอีกเลยแน่นอนว่าข้อมูลทั้งหมดนี้อิงตามหลักวิทยาศาสตร์และออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับสมองของคุณหลังอายุ หกสิบ ปีไกลถึงตอนจบผมจะเปิดเผยถั่วชนิดหนึ่งโดยเฉพาะซึ่งอันตรายที่สุดและเชื่อมโยงโดยตรงกับการสูญเสียความจำ และการเร่งให้สมองเสียหายซึ่งถั่วชนิดนี้อาจจะอยู่ในตู้เสบียงของคุณตอนนี้เลยก็ได้ก่อนที่เราจะเริ่มต้นโปรดกดปุ่มตัก ติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดบทเรียนสุขภาพที่ออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุเช่นคุณโดยเฉพาะหากข้อความนี้โดนใจคุณพิมพ์หนึ่งในความคิดเห็น ถ้าไม่พิมพ์ศูนย์และแจ้งให้ผมทราบว่าผมจะดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณได้อย่างไรเยี่ยมเลยตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ถั่วสี่ชนิดที่ส่งพลังหลังซึ่งคุณควรจะกินทุกวันนี่ไม่ใช่แค่ของว่างธรรมดาแต่เป็นยาธรรมชาติสำหรับสมองความจำความเฉียบคมทางจิตใจ และแน่นอนแม้กระทั่งอารมณ์ของคุณด้วยลองมาดูแต่ละชนิดให้ละเอียดยิ่งขึ้นและเหตุผลที่ถั่วเหล่านี้มีความสำคัญ มากกว่าที่เคยเป็นมาหลังอายุ หกสิบ ปี หนึ่ง ถั่วบราซิลกรอบป้องกันภาวะความรู้ความเข้าใจเสื่อมถอย ปัญหาแรกที่ผมเห็นบ่อยมากในผู้สูงอายุคืออาการความจำเริ่มไม่ดีความรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อกี้จะพูดอะไรนะ ความคิดที่เคยว่องไวกลับกลายเป็นความรู้สึกเหมือนมีหมอกหนาๆมาบังสมองเอาไว้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นในผู้ป่วยของผมเองท่านเหล่านี้มีความกังวลอย่างมาก แต่ส่วนใหญ่กำลังทำสิ่งผิดพลาดคือการมองข้ามแร่ธาตุขนาดเล็กที่สำคัญอย่างยิ่งนั่นคือซีลีเนียมครับ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญผมต้องบอกว่าเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายเราอ่อนแอลงความสามารถในการป้องกันตัวเองจากสิ่งที่เรียกว่าความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันก็ลดลงตามไปด้วยซึ่งนี่แหละคือตัวเร่งหลักของโรคอัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อมครับ ทำไมมันถึงสำคัญนัก ซีลีเนียมจำเป็นอย่างยิ่งต่อการสร้างกลูตาไทโอนสารต้านอนุมูลอิสระตัวท็อปของสมองเราหากไม่มีมันสมองก็เหมือนบ้านที่ไม่มีคนกวาดขยะของเสียก็จะสะสม จนเกิดการอักเสบ และที่สำคัญกว่านั้นซีลีเนียมช่วยปกป้องโรงไฟฟ้าของเซลล์สมองหรือไมโทคอนเดรียหากโรงไฟฟ้าไม่ทำงานเซลล์ประสาทก็ขาดพลังงานความจำและความคิดก็จะล้มเหลวตามมาครับ ผมจำได้แม่นเลยครับเรื่องราวของผู้ป่วยท่านหนึ่งชื่อคุณมานพเขาเป็นศาสตราจารย์เกษียณอายุเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว ท่านมาหาผมด้วยอาการสับสนขี้ลืมหงุดหงิดอย่างหนักท่านพยายามทุกอย่างเพื่อหยุดภาวะสมองขุ่นมัวนี้แต่ไม่สำเร็จเมื่อผมวิเคราะห์ดูก็พบว่าระดับซีลีเนียมในตัวท่านต่ำมากอย่างน่าใจหาย ผมจึงแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดไม่ต้องซื้อยาไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนเลยแค่กินถั่วบราซิลเพียงวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นครับไม่ใช่สิบเม็ดนะครับแค่เม็ดเดียวจริงๆผ่านไปสามสัปดาห์คุณมานพกลับมาที่คลินิกใบหน้าท่านสดใสดวงตาตื่นตัวท่านบอกผมว่าผมรู้สึกเฉียบคมขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับหมอนี่คือพลังของธรรมชาติที่ทำงานผ่านซีลีเนียมในถั่วบราซิลซึ่งเป็นแหล่งที่เข้มข้นที่สุดในโลกซีลีเนียมในถั่วจะถูกดูดซึมได้ดีกว่าอาหารเสริมสังเคราะห์มากครับ ดังนั้นสำหรับคุณคุณผู้สูงอายุที่รักอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆนี้ครับให้เริ่มทันทีด้วยการกินถั่วบราซิลไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เม็ดต่อวันเท่านั้นครับต้องเก็บไว้ในตู้เย็นและสิ่งสำคัญคือเคี้ยวให้ละเอียดเพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดนี่ไม่ใช่แค่การกินของว่างแต่เป็นการลงทุนเพื่อรักษาความเฉียบคมและความเป็นตัวของตัวเองไว้ หากเรื่องราวของคุณมานพทำให้คุณรู้สึกว่าแร่ธาตุเล็กๆนี้สำคัญจริงๆโปรดแสดงความคิดเห็นด้วยคำว่า mineral ด้านล่างนี้เพื่อเป็นสัญญาณให้ผมรู้ว่าคุณเข้าใจถึงความสำคัญของแร่ธาตุนี้แล้วครับ สอง วอลนัทผู้ปกป้องสมองที่สมบูรณ์แบบที่สุด หลังจากที่เราได้เห็นพลังของถั่วเม็ดเดียวอย่างถั่วบราซิลแล้ว เรามาดูถั่วชนิดที่สองที่หลายท่านอาจมองข้ามไปนั่นคือวอลนัทครับ มีอะไรในวอลนัทที่ทำให้เราสบายใจได้อย่างน่าประหลาดอาจเป็นเพราะรูปทรงของมันที่คล้ายกับสมองของเราเองหรืออาจเป็นรสชาติที่คุ้นเคยหลังการเคี้ยวสำหรับผมวอลนัททำให้ผมนึกถึงคุณย่าสมรผู้สูงอายุที่ผมเคยพบท่านจะนั่งจิบชาร้อนๆพร้อมกับวอลนัทแกะเปลือกชามเล็กๆท่านเคี้ยวมันอย่างช้าๆและพูดเสมอว่าถั่วพวกนี้ช่วยให้ย่าคิดได้ชัดเจนนะลูกตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์ลึกซึ้งแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าท่านพูดถูกทุกอย่างวอลนัทเป็นหนึ่งในพันธมิตรด้านสุขภาพสมองที่ทรงพลังที่สุดครับ หลังอายุ หกสิบ ปี โดยเฉพาะหลัง หกสิบห้า ปีปัญหาที่ชัดเจนคือการสื่อสารระหว่างเซลล์ประสาทของเราเริ่มช้าลงจุดประสาทประสาทอ่อนแอลงการจำชื่อเพื่อนบ้านหรือการนึกคำพูดง่ายๆอาจกลายเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดไปเลยแต่วอลนัทมีสิ่งที่สมองต้องการอย่างยิ่งนั่นคือกรดไขมันโอเมก้าสามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรดอัลฟาไลโนเลนิกหรือออลเลอซึ่งเป็นไขมันดีที่จำเป็นต่อโครงสร้างสมอง แต่สิ่งที่ทำให้วอลนัทโดดเด่นเหนือใครคือปริมาณโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากช่วยลดการอักเสบ ในสมองและปกป้องเซลล์ประสาทจากการถูกทำลายการรวมกันของไขมันดีและโพลีฟีนอลนี้หายากมากที่จะเจอในอาหารชนิดเดียวแต่วอลนัทมีให้เราครบถ้วน และเมื่อเราพูดถึงความจำทุกปีผมเห็นผู้ป่วยจำนวนมากขึ้น ที่กลัวการสูญเสียความจำมากกว่าสิ่งอื่นใด กลัวโรคอัลไซเมอร์กลัวการเป็นภาระแต่คุณรู้ไหมว่าวอลนัทมีสารอาหารที่เป็นอาหารสำหรับเซลล์สมองจริงๆ มีการศึกษาที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียแสดงให้เห็นว่าผู้ที่กินวอลนัทเป็นประจำมีสมรรถภาพทางความรู้ความเข้าใจดีกว่าผู้ที่ไม่กิน ยังมีในสำคัญแม้ในวัยชรา และยังมีอีกครับวอลนัทอุดมไปด้วยวิตามินอี ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่แสดงให้เห็นในการศึกษาว่าสามารถชะลอความก้าวหน้าของภาวะความรู้ความเอ ค่าใจเสื่อมถอยได้เมื่อบริโภคอย่างสม่ำเสมอ ผมมักจะแนะนำให้ผู้ป่วยของผมกินวอลนัทหนึ่งกำมือเล็กๆต่อวัน ประมาณ เจ็ดถึงแปด มูรีหรือหนึ่งส่วนเล็กๆ แบบดิบหรือคั่วเบาๆไม่ใส่เกลือและสิ่งสำคัญที่สุดคือเคี้ยว ให้ละเอียดเสมอขั้นตอนนี้สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางทันตกรรมท่านไม่ได้แค่กินถั่วแต่ท่านกำลังลงทุนในความจำในอนาคตและความเฉียบคมทางจิตใจของท่านครับ หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลเกี่ยวกับวิตามินอีและความสามารถในการชะลอความเสื่อมนี้สำคัญ โปรดพิมพ์คำว่า clarity ในความคิดเห็นเพื่อยืนยันความปรารถนาที่จะมีจิตใจที่แจ่มใสครับ สาม อัลมอนด์ตัวรักษาเสถียรภาพน้ำตาล และผู้ปกป้องหลอดเลือดสมอง เรามาดูถั่วชนิดที่สามในรายการที่ขาดไม่ได้ของเรากันครับนี่คือชนิดที่คนส่วนใหญ่มองข้ามแต่มีบทบาทสำคัญมากในการรักษาให้สมองของคุณอ่อนเยาว์และยืดหยุ่น หากมีรูปแบบหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นในผู้ป่วยสูงอายุนับพันคนตลอดหลายปีมันก็คือเรื่องนี้ครับระดับน้ำตาลในเลือดที่ควบคุมไม่ดีเป็นหนึ่งในตัวทำลายความจำและความรู้ความเข้าใจอย่างเงียบๆที่น่ากลัวที่สุดที่จริงแล้วนักวิจัยหลายคนในปัจจุบันเรียกโรคอัลไซเมอร์ว่าเป็นเบาหวานชนิดที่สามเพราะภาวะดื้อต่ออินซูลินและระดับกลูโคสที่สูงได้ทำลายสมองโดยตรง ดังนั้นเมื่อผู้ ป่วยเข้ามาในคลินิกของผมด้วยความกังวลเกี่ยวกับความจำของเขาสิ่งแรกๆที่ผมทำคือดูระดับน้ำตาลในเลือดของพวกเขาและหนึ่งในเครื่องมือที่ง่ายที่สุดที่ผมแนะนำเพื่อรักษาเสถียรภาพของน้ำตาลก็คืออัลมอนด์ครับ อัลมอนด์โดดเด่นด้วยเหตุผลหลายประการแต่สำหรับสุขภาพสมองแล้วคุณค่าที่แท้จริงของมันคือวิธีที่มันควบคุมกลูโคสหลังอายุ หกสิบ ปีร่างกายของเราจะไม่สามารถจัดการกับคาร์โบไฮเดรตได้เหมือนเดิมระดับน้ำตาลที่พุ่งสูงขึ้นจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งและพร้อมกับการพุ่งขึ้นนั้นก็จะมีการอักเสบตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมองอัลมอนด์อุดมไปด้วยไฟเบอร์ประมาณ สามจุดห้า กรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภคและโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพซึ่งช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดของคุณนี่หมายถึงระดับน้ำตาลที่พุ่งน้อยลงการอักเสบน้อยลงและความเครียดต่อหลอดเลือดในสมองของคุณน้อยลง เมื่อพูดถึงหลอดเลือดนี่คือจุดที่อัลมอนด์เปล่งประกายอย่างแท้จริงสมองของคุณขึ้นอยู่กับการไหลเวียนของเลือดที่คงที่และสะอาดหากไม่มีเลือดเซลล์ประสาทจะไม่ได้รับออกซิเจนหรือสารอาหาร และเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้จะนำไปสู่ความสับสนทางจิตใจอาการหลงลืม และแม้กระทั่งภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือดอัลมอนด์เต็มไปด้วยวิตามินอีแมกนีเซียมและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวซึ่งทั้งหมดนี้สนับสนุนสุขภาพของหลอดเลือดและลดการอักเสบของหลอดเลือดแดงการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการพบว่าการกินอัลมอนด์เป็นประจำช่วยปรับปรุงกา และทำงานของหลอดเลือดในผู้สูงอายุ ซึ่งหมายถึงการให้ออกซิเจนแก่สมองที่ดีขึ้น และเป็นการป้องกันในระยะยาวต่อภาวะความรู้ความเข้าใจเสื่อมถอยอัลมอนด์ยังเป็นแหล่งแมกนีเซียมที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ผู้สูงอายุหลายคนขาดแมกนีเซียม ช่วยให้ระบบประสาทสงบสนับสนุนการนอนหลับและช่วยป้องกันภาวะที่เซลล์ประสาทถูกกระตุ้นมากเกินไปจนตาย หากคุณเคยรู้สึกกระสับกระส่ายทางจิตใจ หรือวิตกกังวล โดยไม่มีเหตุผลชัดเจนแมกนีเซียมอาจเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบผมแนะนำให้อัลมอนด์ สิบห้าถึงยี่สิบ เม็ดต่อวันแบบดิบ หรือคั่วแห้งไม่ใส่เกลือและเคี้ยวให้ละเอียดเสมอหากคุณมีปัญหาทางทันตกรรมคุณสามารถแช่น้ำค้างคืน เพื่อทำให้อัลมอนด์นิ่มลงเป้าหมาย ไม่ใช่แค่การกินแต่คือการทำให้อัลมอนด์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณนี่คือพิธีกรรมง่ายๆที่สมองของคุณจะขอบคุณในอีกหลายปีข้างหน้า ตอนนี้มาพูดถึงการไหลเวียนของเลือดกันบ้างหากคุณเห็นด้วยว่าเลือดที่สะอาดคือหัวใจของการคิดที่เฉียบคมโปรดแสดงความคิดเห็นด้วยคำว่า blood flow ด้านล่างนี้ครับ สี่ พิตาชิโอผู้เยียวยาสมองยามค่ำคืน เรามาถึงถั่วชนิดที่สี่และเป็นชนิดสุดท้ายที่คุณต้องรวมไว้ในอาหารครับนี่คือชนิดที่ทำให้ผมตื่นเต้นเป็นการส่วนตัวที่สุดเพราะมันมีผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงในการสนทนาเกี่ยวกับสุขภาพสมองนั่นคือการนอนหลับและหากปราศจากการนอนหลับที่มีคุณภาพไม่ว่าคุณจะกินถั่วหรืออาหารเสริมมากแค่ไหนก็ไม่สามารถรักษาความจำของคุณไว้ได้เลย ผมขอเล่าเรื่องผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อคุณคำหวานครับเธออายุ เจ็ดสิบสอง ปีและมาหาผมที่คลินิก หลังจากนอนไม่หลับมาหลายเดือนเธอพยายามทำทุกอย่างทั้งชาสมุนไพรการทำสมาธิและยาที่ต้องมีใบสั่งแพทย์แต่ไม่มีอะไรได้ผลอย่างสม่ำเสมอและสิ่งที่เธอกังวลที่สุดไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าแต่คือวิธีที่มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของเธอในระหว่างวันเธอพูดกับผมว่าดอกเตอร์ปรเมศฉันรู้สึกสับสนตลอดเวลาไม่มีสมาธินี่คือโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าคะ ผมอธิบายว่าการขาดการนอนหลับสามารถเลียนแบบอาการของภาวะสมองเสื่อมได้และสมองของเธอก็ไม่ได้รับโอกาสในการทำความสะอาดและซ่อมแซมตัวเองทุกคืน ดังนั้นเราจึงทำอะไรง่ายๆครับเราเพิ่มพิตาชิโอหนึ่งกำมือเข้าไปในกิจวัตรยามค่ำคืนของเธอสองสัปดาห์ต่อมาเธอโทรหาผมเสียงของเธอเปลี่ยนไปดูเบาลงเธอพูดด้วยความดีใจว่าฉันนอนหลับได้อีกครั้งแล้ว ข้าและจิตใจของฉันก็แจ่มใส นั่นคือสิ่งที่พิตาชิโอทำได้ พิตาชิโอมีเมลาโทนินตามธรรมชาติซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมวงจรการนอนหลับและการตื่นของคุณเมื่อเราอายุมากขึ้นการผลิตเมลาโทนินของเราจะลดลงทำให้หลับยากและหลับไม่สนิทแต่การกินพิตาชิโอในตอนกลางคืนให้การส่งเสริมเมลาโทนินที่อ่อนโยนและเป็นธรรมชาติแก่ร่างกายของคุณโดยไม่มีผลข้างเคียงจากยาและนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญครับขณะที่คุณนอนหลับสมองคุณจะเปิดใช้งานสิ่งที่เรียกว่าระบบไกลฟาติกซึ่งเป็นระบบทำความสะอาดที่กำจัดโปรตีนที่เป็นพิษรวมถึงเบต้าอะไมลอยด์โปรตีนเหนียวที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์หากไม่มี หารนอนหลับลึกที่มีคุณภาพระบบนี้จะไม่ทำงานอย่างถูกต้องและสารพิษเหล่านั้น ก็จะสะสมเมื่อเวลาผ่านไปการสะสมนั้นจะกลายเป็นคราบและคราบเหล่านั้น ก็จะนำไปสู่ภาวะความรู้ความเข้าใจเสื่อมถอย พิสตาชิโอยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี หก ซึ่งช่วยให้ร่างกายของคุณผลิตเซโรโทนิน และเมลาโทนินนั่นหมายถึงอารมณ์ที่ดีขึ้นในระหว่างวันและการนอนหลับที่ดีขึ้นในเวลากลางคืนนอกจากนี้ยังมีแมกนีเซียม และโพแทสเซียมที่ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และทำให้ระบบประสาทสงบเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนที่ฟื้นฟูอย่างแท้จริง ผมแนะนำพิสตาชิโอประมาณ สามสิบ เม็ด หนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอนแบบไม่ใส่เกลือและแกะเปลือกการแกะเปลือกจะช่วยยืดเวลาผ่อนคลายก่อนนอน ทำให้คุณได้พักผ่อนช้าๆทำให้สิ่งนี้เป็นส่วน หนึ่งของพิธีกรรมยามค่ำคืนของคุณคุณไม่ได้แค่กินของว่างแต่คุณกำลังเชื้อเชิญให้สมองคุณรักษาตัวเองในขณะที่คุณนอนหลับ หากคุณเข้าใจว่าการนอนหลับลึกมีความสำคัญต่อการกำจัดสารพิษในสมองอย่างไร โปรดแสดงความคิดเห็นด้วยคำว่า sleep well ด้านล่างนี้ครับ